ค้างค่างวดรถจะถูกออกหมายจับหรือไม่อย่างไร เป็นคำถามมาจากชาวบ้าน คือเขาเนี่ยค้างค่างวดหลายงวดแล้วล่ะ ผ่อนไม่ไหว แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะเบี้ยวหนี้ มีเจตนาที่จะจ่าย แต่ยังจ่ายไม่ไหว รถยังใช้งานปกติ ไม่ได้เอาไปจำนำ ไม่ได้เอาไปขาย แต่ไฟแนนซ์เนี่ยโทรมาจี้ทุกวัน แถมยังหลอก แถมยังใช้กลอุบายทำให้เขาตกใจกลัวว่า จะส่งเรื่องให้ตำรวจออกหมายจับ จะส่งเรื่องให้ทนายฟ้องออกหมายจับ ตอนนี้หมายจับออกมาแล้วนะ ถ้าไม่รีบคืนรถ ถ้าไม่รีบจ่ายเนี่ย ออกหมายจับ แบบนี้นะ ผมอธิบายหลักกฎหมายให้คุณฟังว่า การที่คุณค้างค่างวด คุณไม่ได้ชำระ คุณไม่ได้รถไปขายหรือจำนำ มันเป็นเพียงคดีแพ่ง ไม่มีหมายจับ ไม่ต้องตกใจกลัวนะ ถ้าตำรวจไฟแนนซ์หรือทนายบิดสำนวนฟ้องเป็นคดีอาญาหรือแจ้งความคุณ คุณแต่งตั้งทนาย สู้คดี ฟ้องกับเรียกค่าเสียหายเข้าไปในคดี ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กรณีที่มันจะเป็นคดีอาญายักยอกเนี่ย คุณต้องเอารถไปขายจำนำชำแหละชิ้นส่วน หรือหลบซ่อนรถคันนั้น เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้เนี่ยติดตามรถได้นะ หรือคุณเอาไปขายต่างประเทศ แบบนี้แหละมันอาจจะเข้าข่ายคดียักยอกทรัพย์ แต่ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องแต่ละคดี มันไม่ได้เหมือนกัน เพราะคดีแต่ละคนแต่ละเรื่องเนี่ยมันแตกต่างกันในสาระสำคัญของคดี ฝากไว้ด้วยนะครับ